insight News เจาะลึกข่าวสารสาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ insight News กลุ่ม Saveนาบอนบุกยึดหน้าทำเนียบ ปักหลักทวงถามบิ๊กตู่ ให้กระทรวงพลังงานทำรายงานผลกระทบเชิงยุทธศาสตร์ ก่อนสร้างโรงไฟฟ้าขยะ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผู้สื่อข่าวรายงานจากทำเนียบรัฐบาลว่า กลุ่ม Saveนาบอน ประกอบด้วยชาวบ้านจากชุมชนนาบอน อำเภอทุ่งสง จังหวัดนครศรีธรรมราช นำโดยนายเอิบสารานิต ประธานกลุ่ม ได้ปักหลักชุมนุมอยู่บริเวณแยกพาณิชยการ ถนนพระรามห้า ตั้งแต่วันที่ สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เมื่อเวลา หกนาฬิกาของวันนี้ กลุ่มผู้ชุมนุมได้เคลื่อนมาปักหลักชุมนุมที่บริเวณสะพานชมัยมรุเชษฐ์หน้าทำเนียบรัฐบาล การมาชุมนุมครั้งนี้ถือเป็นครั้งที่สามเพื่อทวงสัญญาจากพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม หลังจากยื่นหนังสือคัดค้านการสร้างโรงไฟฟ้าขยะ โรงไฟฟ้าชีวมวลนาบอนหนึ่ง และโรงไฟฟ้าชีวมวลนาบอนสองในพื้นที่ชุมชนนาบอน เนื่องจากจะทำให้ประชาชนในพื้นที่ได้รับผลกระทบจากโครงการดังกล่าว อย่างไรก็ตามนายกเคยสั่งการให้ชะลอโครงการและให้กระทรวงพลังงานทำการศึกษา เอส อี เอ แต่กระทรวงพลังงานไม่ให้ความสำคัญในเรื่องดังกล่าว ทางกลุ่มจึงเดินทางมาทวงสัญญาจากนายกรัฐมนตรีอีกครั้งทั้งนี้กลุ่มผู้ชุมนุมได้ทำกิจกรรมเชิงสัญลักษณ์ด้วยการนั่งประท้วงโดยไม่มีการปราศัยด้วยเครื่องกระจายเสียงแต่อย่างใด นายเอิบกล่าวว่ากลุ่มผู้ชุมนุมได้เขียนจดหมายเปิดผนึกถึงปลัดสำนักนายกโดยระบุว่าการเจรจาของกลุ่มกับทางรัฐบาลได้ยุติไปตั้งแต่เดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้วและไม่มีสิ่งใดต้องเจรจากันอีกสิ่งที่รัฐบาลต้องทำคือปฏิบัติตามข้อเจรจาเพราะแผ่นดินนี้เป็นของประชาชนต้องมีความชัดเจนเรื่องการตั้งคณะกรรมการและต้องเรียกประชุมหลังแต่งตั้งภายใน สิบห้า วัน ส่วนหน่วยงานที่จะต้องเป็นผู้ออกใบอนุญาตต้องยึดกติกาเดิมคือห้ามออกใบอนุญาตจนกว่าผล เอส อี เอ หรือรายงานผลกระทบเชิงยุทธศาสตร์จะเป็นที่ยุติขณะเดียวกันบริษัทก็ห้ามดำเนินการใดๆในพื้นที่จนกว่าจะมีผลหารือเป็นลายลักษณ์อักษร ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ